Animals Speak.
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่เลี้ยงผึ้งสมัยโบราณนะครับอันนี้จะเป็นโพรงสมัยโบราณแล้วก็ตอนนี้อยู่กับพี่ต้อมนะครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับพี่ต้อม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีผิดทาง
อ่า
ครับ
เดี๋ยวจะให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้อมนะฮะให้ความรู้ดีกว่าว่าการเลี้ยงผึ้งแบบอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันยังไงแล้วหน้าตาเงี้ยทำไมเราไม่เห็นในปัจจุบันแล้ว
ครับ จุดแรกที่เรายืนกันตรงนี้หรือว่าเห็นกันนะข้างหน้านี้นะครับ
อืม
เรียกว่าเป็นการเลี้ยงผึ้งแบบดั้งเดิม ในสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยจะเลี้ยงผึ้งแบบนี้ หรือว่าเราเรียกว่าเรียกการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ เนื่องจากผึ้งโพรงเนี่ยเขาชอบอยู่ในโพรงอยู่แล้วนะครับก็จะเรียกว่าเป็นการเลี้ยงแบบผึ้งโพรง
ครับ อ๋อ ผึ้งโพรงมาจากโพรงเลยอย่างนี้อ๋อครับ
ถูกต้องครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราไม่นิยมเลี้ยงแบบนี้แล้วเนื่องจากว่าผึ้งโพรงเนี่ยเขาจะทิ้งรังง่ายอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็จะหันมาเป็นการเลี้ยงแบบในกล่อง
ครับ
ซะส่วนใหญ่ ซึ่งการเลี้ยงแบบกล่องหรือว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันจะมีข้อดีในเรื่องของเกี่ยวกับอุณหภูมิข้างในทำให้ผึ้งเนี่ยไม่ทิ้งรังง่าย แล้วก็เหมาะกับการทำเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ไอ้ผึ้งโพรงที่พูดถึงเนี่ย
ครับ
มันเป็นผึ้งไทยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าไอ้ผึ้งที่ผมไปดูมาเนี่ย
ฮะ
มันเป็นผึ้งต่างประเทศไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ไม่เหมือน
ครับ
ผึ้งต่างประเทศก็เลี้ยงอย่างนี้ไม่ได้
กันครับ เราเลี้ยงได้แต่ว่าเราไม่แนะนำให้เลี้ยงแบบนี้แล้ว เนื่องจากมันโบราณแล้วมันก็เอ่อ
อ๋อ มันโบราณ
ไม่ดี
คือพื้นที่มันน้อยไปนะฮะ
ที่มันน้อย
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
เปิดดูได้ไหมฮะ
เปิดดูได้ครับ อันนี้จะต้องบอกว่าไม่มีผึ้งแล้วนะ
อ่ะ
เนื่องจากว่าอันนี้เป็นแบบดั้งเดิมหรือว่าแบบโบราณนั่นเองนะครับเราก็เลยจะไม่มีผึ้งแล้ว
อ๋อไม่มีผึ้ง
แต่ว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เห็นรูข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะรูข้างหน้าสองรูเนี่ยก็เป็นการเจาะรูเข้าออกให้กับเขานะครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ก็จะหาเป็นต้นไม้สมัยก่อนนะครับ หา
ครับ
อ๋อ
ต้นไม้มาแล้วก็หาฝาเปิดปิดเท่านั้นเอง
มันก็คือมีเข้ามีรูเข้ารูออก
เข้าออกใช่ครับมี
อืมแล้วมีตัวอย่างรังสมัย
อ่าอันนี้เราเลี้ยงในนี้นะฮะเป็นผึ้งโพรงเหมือนกัน
โบราณให้ดูไหมฮะ
แต่ว่าเนื่องจากเขาก็ได้ย้ายรังออกไปแล้วนะครับสำหรับผึ้งโพรงนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ
อ๋อ
การสร้างรังของเขาแบบธรรมชาติอ่านะฮะ
มีกลิ่นหอมน้ำผึ้งด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็เรียกว่าไข่ผึ้งและสังเกตเห็นไหมครับทำไมเป็นรูปหกเหลี่ยมเอ่ยอาจจะเป็นเทคนิคความรู้นะครับเนื่องจากว่าปกติเนี่ยวงกลมเนี่ยได้น้ำผึ้งเยอะ
ไม่
แต่ว่าพอเอาวงกลมมาต่อกันมันจะมีช่องว่างอะฮะ
ครับ
มันจะมีช่องว่างแล้วผึ้งไม่สามารถเอาตัวเข้าไปในนั้นได้ เพราะนั้นเขาเลยสร้างเป็นรูปหกเหลี่ยมเนื่องจากมันจะต่อกันได้เรื่อยๆ
อืม
เป็นยางไม้บวกกับน้ำลายของผึ้งนะฮะเราเรียกว่า
ครับ
บีแบ็กซ์นั่นเอง
อืม
ครับเป็นพวกผลิตภัณฑ์ด้านนี้
เหนียวนะ ที่นี่ไม่มีผึ้งโพรงเหลือแล้วเหรอครับครับ
ผึ้งพันธุ์นี้ก็จะไม่นิยมเลี้ยงแล้วก็จะหาได้ยากละก็คืออาจจะพบได้ในตามต้นไม้หรือว่า
ครับ อืม
ใต้แบบชายคาบ้านเราได้ครับ
ในปัจจุบันเลี้ยงผึ้งแบบไหนเหรอครับ
เดี๋ยวพี่พาไปดูนะฮะเดี๋ยวตามมาด้านนี้ดีกว่านะครับ
โอเคครับ ผึ้งมีสักกี่สายพันธุ์เหรอครับ
ครับต้องบอกว่าผึ้งในประเทศไทยเราเนี่ยมีห้าสายพันธุ์นะครับ
ห้าสายพันธุ์
ก็จะมีผึ้งผึ้งหลวง
ครับ
ผึ้งโพรงนะครับผึ้งมิ้มแล้วก็ผึ้งโพรงฝรั่งแล้วก็อีกผึ้งชนิดหนึ่งคือผึ้งชันโรงนะ
ครับ
ครับ
ครับอย่างที่เห็นด้านนี้นะครับเป็นผึ้งชันโรงหรือ ผึ้งที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
บนโลกเราเนี่ยมี
สวัสดี
ห้าร้อย สายพันธุ์ แต่ว่าในเมืองไทยเรามีแค่
ห้าร้อยสายพันธุ์
สี่สิบสาม สายพันธุ์นะครับ
ครับ
อืม
ผึ้งชนิดนี้เนี่ยก็จะมีลำตัวที่เล็ก
ครับ
มากๆนะฮะ ตัวเล็กมากๆ เหมือนมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ครับ
เขาจะไม่สามารถต่อยเราได้นะครับ แล้วก็ไม่มีพิษด้วย ไม่มีเหล็กในด้วย เพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
ปลอดภัยแน่นอนนะครับแต่ว่าวิธีการป้องกันตัวของเขาคือการ
ครับ
กัด
กัดเหมือนมดเล็กๆทำให้เราเนี่ยเป็นการป้องกันตัวของเขานั่นเองนะครับ
อ๋อ
แล้วมีน้ำผึ้งไหมครับชนะโรง
ครับผม
มีครับ แต่ว่าจะเนื่องจากลำตัวของเขาเล็กมากเลยนะฮะ
ฮะ
การหาน้ำผึ้งเนี่ยก็เลยหาได้ยาก เพราะฉะนั้นกว่าที่จะได้น้ำผึ้งเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควร
อ่า
จุดเด่นของเขาจะไม่ได้อยู่ที่น้ำผึ้งนะครับ คือตรงรังของเขาตรงนี้ เราเรียกว่า propolis นะครับซึ่งใน propolis ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสารที่เรียกว่า
อ๋อ
ฟลาโวนอยด์ก็คือสารปฏิชีวนะทางธรรมชาตินะครับ
เหนียว
อ่า
สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันพวกไวรัสแบคทีเรียไม่ให้เข้าไปในรังของเขา
ครับ Propolis
ครับ
เหนียว
คือตรงตรงนี้อย่างเดียว
ใช่ครับ คือยางไม้บวกกับน้ำลายของผึ้งนะครับมัน
นะฮะ ครับ
เหนียวเหนียว
ไปเก็บมาก็จะเป็นยางไม้ที่มีประโยชน์
อืม
ผึ้งเขาจะเลือกมาเอง แล้วก็มามาป้องกันรังของเขา อย่างเช่น เวลาที่เขาฆ่าศัตรูตายภายในรังเนี่ย เขาจะทำมัมมี่โดยการเอาไข่ผึ้งเนี่ย ก็คือยางไม้พวกนี้แหละครับ มาทำเป็นมัมมี่ไว้ เพื่อไม่ให้เชื้อโรค
อ๋อ
มัมมี่
แพร่กระจายไปในรังของเขานั่นเองครับ
อ๋อ ที่ชื่อว่าผึ้งปากแต่ผึ้งซุปเปอร์จิ๋วผึ้งข้างลาย
อืมก็เป็นชื่อชื่อเรียกไปตามแต่ละท้องถิ่นตามแต่ละชื่อ แต่ว่าถ้าเราเรียกรวมๆก็คือที่เป็นตัวเล็กๆแบบนี้เราเรียกว่าผึ้งชันโรง
โอเค ก็คือชันโรงมีหลายสายพันธุ์
ครับ ถูกต้องฮะมีหลายสายพันธุ์เลยสี่สิบสาม
อ๋อ โอเค ครับผม
สายพันธุ์ในเมืองไทยครับ อันนี้ก็คือเป็นผึ้งมิมนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะตัวที่เล็กกว่าผึ้งโพรงนะครับลำตัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นขาว
ครับ
แล้วก็สลับกับดำนะฮะ ที่จะเห็นด้านตรงนี้เห็นชัดเจนมาก ตัวเล็กๆเหมือนแมลงวันหรือว่าบางพื้นที่เนี่ยเรียกว่าผึ้งแมลงวันนั่นเองนะครับก็
ผึ้งแมลงวัน
อ๋อ
อันนี้คือต้องบอกว่าเขามาอยู่เองตามธรรมชาตินะครับ ที่เขาไปหาน้ำหวานเนี่ยก็จะมาจากดอกไม้แล้วก็ที่เป็นผลไม้ทั่วไป
อืม
ด้วยครับ ก็จะพบผึ้งพันธุ์นี้ ต่อยเราได้ด้วยเนี่ยเช่น
ต่อย
ต่อยได้ครับ
เจ็บไหมฮะ
เจ็บครับอันนี้
เจ็บด้วยนะครับ
แล้วพ่อเนี่ยมาทำรังเนี่ยเขาจะดูยังไงเหรอครับว่าเขาควรทำรังตรงนี้
หนึ่งเลยก็จะเป็นในเรื่องของแหล่งอาหารที่เพียงพอกับของเขา
ครับ
คือผึ้งพันธุ์นี้เขาก็จะย้ายรังไปเรื่อยๆอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นผึ้งพันธุ์ไทย เพราะฉะนั้นตรงไหนมีแหล่งอาหารปุ๊บเขาก็จะมาอยู่ตรงนั้น ถ้าแหล่งอาหารนั้นหมดไปปุ๊บเขาก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่ง
นี่มันเหมือนทำไร่เลื่อนลอยนะ
ใช่
ทำแบบรังเลื่อนลอยนะ อันนี้รังเลื่อนลอยย้ายไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ
ตามแหล่งอาหาร
ย้ายไปเรื่อยๆเหมือนซื้อที่ไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนบ้านไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
ครับ ต่อมาก็เป็นผึ้งโพรงนะครับ หรือว่าผึ้งโพรงไทยนะครับก็ผึ้งพันธุ์นี้ก็มีนิสัยดุร้าย
ครับ
แล้วก็
ครับ
สีของลำตัวของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะสีที่เรียกว่าเป็นเหลืองสลับกับน้ำตาลอย่างที่เราเห็นคือเราจะไม่ค่อยรบกวนเขาเท่าไหร่นักนะครับตรงนี้เขาจะจึงรังได้ง่ายครับตรงนี้ก็
<chuckles> อืม อ๋อโอเค ครับก็ไม่ควรเข้าใกล้ด้วย
อันตราย
เพราะว่า
ต้องครับต้องระวังนิดนึง
อันตราย นะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเข้าใกล้เขานะครับ บอกว่าอย่าเข้าใกล้ ทำไมชอบเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ครับต่อมาก็เป็นผึ้งพันธุ์นะครับที่เราเรียกว่าผึ้งที่นำเข้ามาก็คือผึ้งโพรงฝรั่งหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือผึ้งโพรงอิตาลีได้นะครับก็
ครับ ครับ
เป็นผึ้งที่เรียกว่าไม่ดุร้ายแล้วก็ไม่ทิ้งรังง่ายแล้วก็หาน้ำหวาน
อืม
ครับ
ในปริมาณที่เยอะพอสมควร
อืม
เหมาะกับการทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมน้ำผึ้งได้นะครับส่วน
ครับ
ครับ
การเลี้ยงผึ้งในปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเลี้ยงในกล่อง
แล้วถ้าเราจะขนย้ายรังเนี้ยครับ เราต้องทำยังไงเหรอครับ
ถ้าหากว่าเราจะขนย้ายอย่างเงี้ยเราจะต้องปิดรังทั้งหมดไม่ให้เขาออกมาแต่ว่าเราก็จะให้อาหารของเขาอาจจะต้องใช้น้ำตาลเข้ามาเพื่อให้
อืม
ครับ
เขาได้มีการมีอาหารในช่วงที่เราขนย้ายนั่นเองครับ
อืม
ถ้ามีตัวที่ตายแล้วมันจะดู
และนี่ก็คือการเลี้ยงผึ้งแบบปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีคอนผึ้งแบบนี้นะครับในหนึ่งรังก็ประกอบไปด้วยพวกผึ้งนางพญาผึ้งงานแล้วก็ผึ้งตัวผู้นะครับ
แล้วน้ำผึ้งเนี่ยครับ ได้มายังไงเหรอครับ
ครับน้ำผึ้งก็คือสิ่งที่ผึ้งหาได้มาจากดอกไม้ก็คือน้ำหวานนะครับซึ่ง
ครับ
ผึ้งก็จะนำน้ำหวานเนี่ยมาเก็บไว้ในหลอดรวงของเขาซึ่งวิธีการเก็บน้ำผึ้งก็คือเราจะต้องเอาคอนผึ้งที่ยกขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับไปทำการสลัดเอาตัวผึ้งออกก่อนหลังจากนั้นเราก็จะไปใส่ในที่เป็นโถปั่นน้ำผึ้งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าโถปั่นน้ำผึ้งแล้วก็วิธีการสลัดน้ำผึ้งเนี่ยทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
ครับ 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 อันนี้คือเครื่องอะไรเหรอครับพี่นัท
ครับนี่เราเรียกว่าโถที่สลัดเอาน้ำผึ้งหรือว่าปั่นเอาน้ำผึ้งออกมาจากรวงผึ้งนะฮะก็วิธีการทำเนี่ยก็คือเราได้คอนผึ้งมาเหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับจากนั้นเราจะปัดเอาตัวผึ้งออกก่อนนะครับ
ครับ อ่า ครับ
อ่าก็คืออันนี้ปาดปาดเอาผึ้งออก
พอปัดแล้วเนี่ย ใช่ครับ
อ่า
สมมติอันนี้แบบสมมติ
อ่า จากนั้นเราก็จะใช้มีดนะครับในการเปิดไขผึ้งออกนะฮะ
อ่า
คือเปิดเปิดหน้ารวงของผึ้งออก
อ๋อ
จากนั้นพอเปิดแล้วเนี่ยเราก็จะทำการเอาลงไปในโถปั่นของเรานะครับ
อ่า
จากนั้นทำวิธีการสลัดครับโดยการหมุนหมุนแบบนี้นะฮะใช่ครับหมุนแบบนี้หมุนจนสลัดจนเราได้น้ำผึ้งที่ต้องการแล้วนะฮะก็
น้ำผึ้งจะออกมาอยู่ตรงข้างๆนี้
ใช่ครับแล้วมันก็จะไหลออกมา
ใช่ไหมฮะ ถ้าแหล่งอาหารเยอะน้ำผึ้งมันเต็มรวงใช่ไหมฮะเขาเรียกเต็มรวงใช่ไหมฮะ
ครับผม
มันก็จะทำให้ใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่ามันเยอะ
ใช่ครับ
ถ้าแหล่งอาหารของหมออ้อยเยอะหมออ้อยก็จะอ้วน
ใช่ตอนนี้แหล่งอาหารเยอะมากเลย น้องปลื้มครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอชาตินะครับสวัสดีครับคุณหมอชาติ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นอกจากผึ้งเนี่ยจะมีประโยชน์ทางด้านเกษตรกรนะช่วยผสมเกสรหรืออื่นๆทำน้ำผึ้งอย่างที่เรารู้ไปแล้ว
อืม
นี่วันนี้จะมาให้รู้จักว่าผึ้งอ่ะก็มีประโยชน์ในการรักษามนุษย์เช่นกันใช่ไหมครับคุณหมอชาติครับ
ครับ ใช่ครับ ผึ้งนี่รักษาเกี่ยวกับกลุ่มอาการปวดได้ได้ผลดี ไม่ต้องกินพวกยาแก้ปวดเยอะ
มันช่วยลดปวดเลยครับ
ลดปวดได้เลย เราใช้เหล็กในผึ้งนี่
ครับ
ต่อยไปจุดที่ปวดฮะ แล้วก็ของเราใช้ศาสตร์การฝังเข็ม
อ๋อ แล้วการใช้ผึ้งมาบำบัดมนุษย์เนี่ยครับหรือว่าช่วยในการรักษาเนี่ยใช้ยังไงบ้างครับคุณหมอ
เราก็ใช้ถอดเหล็กในเนี่ยฮะแล้วก็จิ้มไปจุดที่ปวด
ครับ แล้วเจ็บไหมฮะ
ก็เจ็บนิดนึงแต่ว่าทนได้
เจ็บนิดๆครับผมแล้วมันช่วยรักษาโรคนอกจากปวดเมื่อยอะไรเงี้ยแล้วมันมีโรคอะไรอีกครับที่เขาใช้กันเยอะ
ครับ ก็มีพวกเกาต์รูมาตอยด์
ๆอ๋อ
ไมเกรน
ผมเห็นมีทำสวยด้วยผึ้งใช่ไหมฮะยกกระชับใบหน้าอะไรเงี้ยไหมฮะ
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกันด้วยฮะโอ้โห
ครับ
หมออ้อยลองไหม
ลองไหม <laughs> ผมถ้าสมมติว่าผมรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าผมอยากรักษาผมต้องทำยังไงครับคุณหมอ
ก่อนอื่นต้องเทสผึ้งก่อน
เทสผึ้ง
ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีว่า
ครับ
จุดที่เราต่อยผึ้งไปมันบวมขนาดไหน
ครับ
ถ้ามันแค่จุดเล็กๆแสดงว่าร่างกายมีภูมิสามารถสู้กับพิษผึ้งได้
อืม ครับ
เราก็จะเข้าขั้นบำบัด ต่อไปฮะ
อ๋อต่อไปแล้วถ้าสมมติต่อยผมปุ๊บแล้วผมแพ้ทำไมครับ
ใช้ได้ต่อไป แพ้เราก็ ก็ให้ทานบำรุงไปก่อน
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผึ้ง
อ๋อ
เพราะถ้าทานพวกผลิตภัณฑ์ผึ้งนี่เหมือนกับมันจะทำให้การใช้พิษผึ้งได้ไม่ไม่แพ้เท่าไหร่
ดีขึ้นอ๋อดีขึ้น
ดีขึ้น
สมมติว่าถ้าหมออ้อยเนี่ยแพ้พิษผึ้งแล้วเราจะรักษาที่ที่เราแพ้ยังไงเหรอครับ
ก็มีพอพลิสทาจุดที่แพ้เพื่อลดอาการคัน
อ๋อ ลดอาการคันลดการอักเสบคือโพรโพลิสเนี่ยมันจะมีสรรพคุณในการลดอักเสบใช่ไหมครับอืม
อืม พอพลิส ใช่ครับ อืม
เขาก็สามารถทาตรงบริเวณแผลได้นะ
พอพลิสนี่มันไปไปสร้างภูมิแล้วก็ปรับ ความสมดุล
อืม กิน
หมออ้อยลองไหม
กินได้ด้วยใช่ไหมครับโพรโพลิสกินได้ด้วย
กินได้ด้วยทาได้ด้วย
บางทีผมเห็นเอาไปผสมในน้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อใช่ไหมฮะ
เออ ครับ
เอออะไรเงี้ยโอ้ยหลายอย่างเลยนะโพรโพลิสนี่คุณสมบัติ
ลองเลยหมออ้อย
มีมีงาน
ดี
ลองเลย
วิจัย
นี่อุตส่าห์พูดแบบเบี่ยงเบนเพื่อจะไม่ลองอะน้องปื้ม <laughs> ปื้มก็จะให้ลองอย่างเดียวลองไหม
พอได้มึงเก็บรักษาตัวไปหมออ้อยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับกรุงเทพแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลอง test ก่อนเนาะ
เทสเลยนะ
test ว่าทำยังไงโอเคได้ครับ
ต้องเทสที่มือที่ข้างที่ไม่ถนัดก่อน
ครับได้ครับ
ครับ
ผมถนัดทั้งสองมือเลยครับก็ไม่ต้อง test <laughs> ข้างนี้ผมไม่ถนัด
อ้าวค่ะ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 นี้
โอเค อันนี้ฮะ
เทสข้างซ้าย
ส่วนข้างผม
ข้างซ้ายไม่ถนัดครับ
นะครับเราก็ใช้จุดนี้ฮะ
ผึ้งพันธุ์อะไรเหรอครับ
ผึ้งพันธุ์อิตาลีครับ นี่มันออกมาแล้ว เราก็ถอดเหล็กใน
เหล็กใน
อืม ปักลงไปนิดนึง มีไหม จิดนึงคันๆนี่เวลาดึงออกมันจะคัน
ไม่ไม่คัน อ๋อคันละ
บางคนความรู้สึกมันจะ
ช้าเออ
หลังจากถอนพิษผึ้งถึงจะรู้สึก
อ๋อนิดดึงนิดเดียวเองตอนแรกนึกว่าจะเจ็บกว่านี้
ต่อมต่อม ก็สักสิบห้านาทีแล้วก็มาดู
อืม
ไอ้จุดที่เราเทสไปว่ามัน
แพ้ไหม
มันแพ้ไหม
เจ็บน้อยกว่ามดกัดแต่มันจะรู้สึกเหมือนแบบโดนแมลงกัดอะแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บ
พิษพิษผึ้งนี่มันไปเอ่อทำให้เกิดการสร้างภูมิในร่างกาย
ครับ
ก็มีเด็กที่เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆฮะ
อืม
เราเราใช้จุดบำรุง ปรากฏว่าพอโตขึ้นมาก็แข็งแรงไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อย
สีเหลืองๆนี่คืออะไรเหรอครับ
อ๋อ
เกสรที่เขาทานแล้วมันก็ออกมาที่ตรงก้นเขา
ก้นเขาอืม
พิษผึ้งนี่มันวิ่งไปทั่วร่างกาย
อืม
เหมือนพิษมันไปช่วยทุกระบบเนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าหมออ้อยจะไม่แพ้นะ
ก็คิดว่าไม่แพ้ครับ แข็งแรง
ทำท่านี้ให้ดูหน่อยค่ะสองข้างเลยหมออ้อย
อืมแข็งแรง คราวนี้ผู้สูงอายุใช้ได้ไหมครับ
สูงอายุถ้าไม่มีโรคเกี่ยวกับหัวใจกับโรคไต
ไต ได้
ก็โอเค
อายุมากสุดเท่าไหร่ครับ
แปดสิบกว่าก็เคยมารักษา
แปดสิบกว่าก็เคยมารักษา
พวกปวดเข่า
อืม
ปวดเข่าได้ผลดีกับการใช้พิษผึ้งโรคนอนกรนใช้
นอนกลน
ครับ
ใช้ผึ้งรักษาได้ด้วย
เหรอครับ
ครับ
ผมขอสักสองสามตัว
ต่อยต่อยต่อย
นอน
ได้ไหม
จุดไหนฮะผึ้งนอนนอนกรนเนี่ย
เอ่ออยู่ที่หัวครับ
หน้าหัว
เจ็บไหมฮะ
พอๆกับที่เทสมือ
โอ้ยนี่สบาย นี่ไม่เจ็บ ผมแพ้ไหมฮะตกลงสรุป
เอ่อ อันนี้ถือว่าไม่แพ้นะครับร่างกายแข็งแรงมาก
เออ เออ
สามารถรักษาได้
อืมเอามา
อืม
ผู้ชายปัญหาจะไม่ค่อยเยอะผู้หญิงส่วนใหญ่มาเราต้องถามว่ามีประจำเดือนไหม
อืม
เพราะถ้ามีประจำเดือนนี่ช่วงนั้นร่างกายอ่อนแอแล้วก็คนที่มาท้องเสียเป็นไข้พวกนี้
ครับ อืม
เราใช้ผึ้งตอนนั้นไม่ได้ร่างกายจะสู้พิษไม่ได้
อืมไม่ อืม
ผึ้งอิตาลีกับผึ้งไทยนะครับอันไหนพิษแรงกว่ากันครับ
ผึ้งไทยจะพิษแรงกว่าตัวเขาใหญ่
อืม
พิษเขาจะเยอะกว่า
ครับ
ถ้าถ้าเผลอไปโดนต่อยอาจจะอาจารย์จะแพ้ได้
แพ้ แล้วก็บางคนเนี่ยถึงชีวิตได้นะฮะเพราะว่าพวกเนี้ยมีโอกาสแพ้สูงนะฮะไม่เหมือนกับพวกนี้
ครับ
พวกนี้ไม่ไม่ไม่รุนแรงใช่ไหมครับ
ครับ ไม่รุนแรง
เพราะว่าพิษไม่ได้รุนแรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมอไอ้ลองผึ้งเหลืองไหมครับ
ไม่พุหลวงหลวงหลวงไม่ใช่ผึ้งเหลืองหลวงหลวงหมอจะลองผึ้งน้อย
หลวงผึ้งหลวง
อืม
ได้ไหม
ยีติ๊บ
เอาตัวเล็กๆพอตัวเล็กๆพอ
ติ๊บ
วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ผึ้งในการบำบัดรักษาโรคอาการต่างๆ
ครับ ใช่ ครับ
ขอขอบคุณนะครับคุณหมอชาติมากเลยนะครับขอบคุณ
ได้ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ผมขอไปช้อปปิ้งก่อนนะครับบ๊ายบาย
ได้เลย